อ่ะ ถือดีๆ นั่นน่ะ ดูดนิ้วจวด
ๆ อันนี้กำลังลวกผักอยู่นะครับ
ผักอะไรลูก
ผักกะเดา
เออ เอาโคเลมันให้มันลงหน่อย เอาจิ้มๆ ให้มันลงน้ำหน่อย พลิกกลับ กลับ กลับข้าง เออ นั่นแหละ กลับด้านให้มันลงอีกด้านหนึ่ง ลงยัง พี่ อะไรลูก ในหม้อเป็นอะไร
เนี่ย ตัวนี้หมู
โอ้ เปื่อยๆ เลยเนี่ย ใช่ไหม อะไรทำไมมีข้าวโพดด้วย
อ๋อ ใส่ให้มันหวาน
อ๋อ ใส่ให้มันหวานเหรอ แล้วอะไรอีก
นี่คือพะโล้หมู
เนี่ย
มาชิมหน่อยได้ไหม
โอ้
อยากชิมเฉย
อ่ะ ลองดูก็ได้อะ
ทำไมมันเหมือนมันมีอะไรครอบไว้ข้างบนด้วย
นี่กระดูกมันนี่ดูดเอ็นมัน
นี่ค่ะ มันเหมือนมีอะไรครอบไว้ข้างบนด้วย ไขมันหรือเปล่า
ไม่ใช่ นี่ลองแห้นดูนี่ไหม นี่ กระดูกเปื่อยๆ เลยนั่นน่ะ
มีไข่
ใช่ ดูดจุดๆ เลยว่ะ
เข้าปากแล้ว
เหรอ ของแซ่บนั่นน่ะ เออ นี่แหละ
หนูกินเนี่ย
ได้
อันนี้ไม่มี
ฮะ
อันนี้ไม่มี
เหรอ
มันต้องเป็นรูๆ ใหญ่
ตุนไว้เลย ตุนไว้ทั้งคืนเลยนั่นน่ะ ดูดจุดๆๆ เลยนั่นน่ะ
เนี่ย
ไหน น่ะ เห็นไหม อร่อยไหม อื้อหือ โอ้ย แสบขนาดเป็นปะ ปั๊บปั๊บกินข้าวปะ ไปยก
เอาเข้าไปด้วยนะ
ฮะ เอากระดูกขึ้นมาดูดด้วย <laughs> มันแสบกระดูกด้วย
โอ้โห
อ่ะ ยกของข้าวมา
โอ้ย
เอานั่งกินเลยเนี่ย แซ่บเลย ชอบเลยดิ ชอบดูดเหรอ อันนี้กินแล้วก็ใส่ในถาดไว้
ขอถอดหมวกก่อนนะ
เออ อันไหนดูดแล้วก็ใส่ถาดไว้ดิ ไปใส่รวมกันเดี๋ยวนั่นแหละ ถาดอยู่ไหนอะ ถาด เออ ถาดข้างล่าง โอ้
มันมีอันนี้ด้วย
เอาซดนู่นดีกว่า นู่นน่าจะอร่อยกว่า ตุ๋นหมู ใส่เครื่องข่าตะไคร้ หัวสิงไค สมุนไพรในบ้าน เป็นจั่งใดครับ แซ่บบ่
แซ่บครับ
มาครับ มา มากินข้าวนำกัน ตุ๋นหมู ดูดกระดูกหมู จุดๆ เมนูเด็ดประจำวัน แซ่บ ดูว่าแซ่บแฮงเพิ่นนะ เห็นไหม ซาวใส่กระดูก ดูด พอต้มไปเปื่อยมันจะกินนะ มา ใครผ่านมาพ้อคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดถูกใจให้กันนำเด้อ แซ่บๆ เมื่อดูดกระดูกจวดๆ เลยว่ะ